จะมีชีวิตยังไงเมื่อไม่มีใครตรงนี้สักคน จะเดินไปยังไง อยู่ไปยังไง เมื่อไม่มีเธอ
อะไรยังไงเบสคำสิงห์ร้องเพลงคู่แก้มเดอะสตาร์กับเนื้อเพลงที่ดูมีความหมายแบบสุดๆล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ขวัญใจของหนุ่มแพทริกปวริศซึ่งตอนนี้ถูกแฟนคลับจับตามองเรื่องราวความสัมพันธ์ของสาวเบสและหนุ่มแพทริกว่าเมื่อไหร่หนุ่มแพทริกจะจีบสาวเบสติดสักทีแต่งานนี้สาวเบสของเราก็สวยๆทำงานหนักควบคู่กันไปโดยวันนี้ได้มาถ่ายรายการใหม่ของสาวเบสอย่างรายการไปร้องเกะกันป่ะ EP 1 กับสาวแก้มเดอะสตาร์โดยงานนี้ต้องบอกเลยว่าสาวเบสเลือกเพลงได้อย่างดีมีความหมายอย่างมากโดยเป็นเพลงมหันตภัยยิ่งพอสาวเบสได้ร้องกับสาวแก้มทรงพลังอย่างมากและความหมายดูแตกต่างไปจากเดิมเพราะเป็นการที่เจอมหันตภัยและ move on เจอสิ่งที่ดีๆเหมือนฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอนั่นเองค่ะโดยสาวเบสได้โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมกับระบุข้อความไว้ว่าร้องคู่พี่แก้มเลยนะทุกคนโอ้ยตื่นเต้นมากขอบคุณพี่แก้มมากๆค่ะซึ่งงานนี้ก็ทำเอาเหล่าแฟนคลับต่างเข้าไปชื่นชมในความเก่งของสาวเบสรวมไปถึงสามารถถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้เป็นอย่างดีโดยรายการนี้แค่ EP 1 ก็มีคนดูเกือบ 100,000 วิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วและส่วนมากก็มาชื่นชมความเก่งและการเลือกเพลงที่ดีของสาวเบสที่งานนี้แฟนๆเองก็ต่างมีความสุขและได้รับพลังบวกๆจากสาวเบสมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะคนอะไรถึงสวยเก่งมากมายขนาดนี้กันคะซึ่งงานนี้เองสาวแก้มก็ชื่นชมสาวเบสไม่หยุดเช่นเดียวกันกับแฟนคลับว่าลูกคอของสาวเบสมันได้มากๆฉะนั้นแฟนคลับก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวเบสในการทำรายการต่างๆออกมาให้แฟนคลับได้มีความสุขกันนะคะแต่ครั้งหน้าถ้าได้เป็นหนุ่มซิมคิวเทโอปป้ามาสอนเพื่อนร้องเพลงวาสนาผู้ใดเวอร์ชั่นภาษาเกาหลีเพื่อร้องให้กับหนุ่มแพทริกน่าจะเป็นโมเมนต์ที่ดีมากๆอย่างแน่นอนค่ะขอขอบคุณเบสคำสิงห์แพทริกปวริศซิมคิวเทโอปป้าและแก้มเดอะสตาร์ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ